เรื่องที่ 4 ความชันของเส้นโค้ง ก่อนที่จะไปหาความชันเส้นโค้งว่าหาได้ยังไง เรามาทบทวนความชันของเส้นตรงก่อนว่าหายังไง ถ้ามีเส้นตรงเส้นสีน้ำเงินเส้นนี้ เราจะหาความชันของเส้นตรงนะครับ วิธีการหาก็คือจะต้องรู้จุด 2 จุดบนเส้นตรงเส้นนี้ซะก่อน สมมติว่าเรารู้จุด ที่ 1 และจุดที่ 2 คือ 2 จุดนี้ แล้วเราก็ลากเป็นสามเหลี่ยม นะครับ ลากแนวตั้งแล้วก็แนวนอนให้ตัดเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแบบนี้ แล้วเราก็หาความยาวของเส้นว่าเส้นแนวตั้งยาวเท่าไหร่ การหาเส้นความยาวแนวตั้งก็คือให้เอาพิกัดของจุดค่า y ก็คือค่าตัวหลังนะครับ ในที่นี้คือ 7 แล้วก็ลบกับค่าตัวหลังของอีกจุดหนึ่งก็คือ 3 เราก็จะได้เป็น7ลบ3ความยาวของเส้นแนวนอนก็คือเส้นนี้ให้เอาพิกัดของค่า x เอา 3 ลบกับ 1 ก็จะได้เป็นค่าเดลต้า x ออกมา ก็เป็น3ลบ1ซึ่งเอามาหารกันก็จะมีค่าเท่ากับ 2 นั่นเอง เพราะฉะนั้นความชันของเส้นนี้มีค่าเท่ากับ 2 ซึ่งเป็นค่าบวกก็คือค่าที่เป็นขาขึ้น ต่อไปเราจะมาหาว่าเส้นโค้งหาความชันได้ยังไง เรามาดูเส้นโค้งสีน้ำเงินรูปนี้ ถ้าจะหาความชันเส้นโค้งนะครับ สังเกตดูว่าถ้าจะหาความชันเส้นโค้งที่จุด A นะครับ ความชันก็จะได้เป็นเส้นสีแดงก็จะเป็นแนวขาขึ้นนะครับ ค่าที่ก็จะเป็นบวก ถ้าจะเปลี่ยนเป็นจุดอื่นเป็นหาที่จุด B ความชันก็จะเป็นแนวราบก็คือมีค่าเท่ากับ 0 แต่ถ้าไปหาจุด C ความชันก็จะเป็นขาลงก็จะมีค่าติดลบ เพราะฉะนั้นการหาความชันเส้นโค้งเนี่ยเราไม่สามารถหาได้ ถ้าไม่บอกตำแหน่งหรือบอกพิกัดว่าจะให้หาตรงไหน เราจะสามารถหาได้ก็ต่อเมื่อรู้ตำแหน่งที่เราจะหา วิธีการหาความชันของเส้นโค้งจะมีทั้งหมด 3 step นะ3ขั้นตอนดังต่อไปนี้ เริ่มจากหาความชันของเส้นตรงธรรมดาก่อนนะครับ ก็คือใช้สูตรเดลต้า y สูตรเดลต้า x ดูรูปประกอบนะครับ ถ้าเรามีเส้นโค้งสีน้ำเงินก็คือเส้นนี้ เราจะหาความชันของเส้นโค้งสีน้ำเงิน แล้วก็ระบุพิกัดด้วยว่าให้หาณตำแหน่งจุด A เราจะหาความชันที่ตรงนี้นะครับ เราไม่สามารถหาจุดนี้ตรงๆได้นะครับ ให้เราหาโดยการสร้างจุดขึ้นมาอีกจุดหนึ่งนะที่อยู่บนเส้นโค้งนี้ เราก็จะได้ 2 จุด แล้วเราก็ใช้สูตรหาความชันของเส้นตรงปกติออกมา เราก็จะได้ความชันของเส้นสีแดงนะซึ่งสีแดงนี้มันไม่ใช่ความชันของเส้นโค้งที่เราต้องการ มันมี error อยู่พอสมควรนะครับ ก็คือความชันระหว่างเส้นตรงกับเส้นโค้ง เราจะทำไงเราถึงจะได้ความชันของเส้นโค้งนี้ step ที่ 2 ก็คือ เลื่อนจุด B เข้าใกล้จุด A นะครับ ขยับ 2 จุดนี้ให้เข้าใกล้กันมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้เรื่องลิมิตนะเราก็ take limit เข้าไป ให้ระยะห่างก็คือค่า h นะ ให้เข้าใกล้ศูนย์นั่นเองนะครับ ก็คือ take limit เข้ามาแล้วเราก็มาขยับจุดนี้นะจุด B ให้เข้ามาใกล้จุด A ให้มากที่สุดนะครับ ไม่ทับกันนะ ถ้าทับกันจะทำให้เป็นจุดเดียวกัน พอเป็นจุดเดียวกัน ตัว ส่วนจะเป็นศูนย์นะครับซึ่งไม่สามารถคำนวณอะไรได้เราก็ให้เข้าใกล้กันมากที่สุดเราก็จะได้ค่าความชันของเส้นนี้ออกมานะครับค่าความชันของเส้นนี้ก็จะเอียงประมาณนี้นะครับเป็นความชันที่แท้จริงนะครับถ้าเราลากเส้นจุดนี้ลงมานะเส้นสีแดงก็จะค่อยๆเอียงนะไปเป็นเส้นสีเขียวนั่นเองอันนี้ก็คือความชันของเส้นโค้งที่จุด A ก็จะได้ออกมาแล้วเป็น step ที่ 3 ก็คือความชันของเส้นโค้งสรุปการหาความชันของเส้นโค้ง y เท่ากับ fx ที่จุดใดๆให้เราใช้สูตรลิมิตของ fx บวก h ลบ fx ทั้งหมดส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นั่นเองนี่คือสูตรที่เอาไปใช้หานะครับตัวอย่างเส้นโค้งสีฟ้า เราจะหาความชันที่จุด P ความชันที่ได้ก็คือเส้นสีแดงเส้นนี้นั่นเองนะครับตัวอย่างที่ 1 กำหนดฟังก์ชัน fx เท่ากับ x ยกกำลัง2บวก1จงหาความชันของเส้นโค้งที่จุด 1 2 ข้อนี้เราก็เอาสูตรการหาความชันของเส้นโค้งมานะครับก็คือลิมิตของ fx บวก h ลบ fx ทั้งหมดส่วน h เมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์ สิ่งที่เราต้องหาก็คือหาว่า fx บวก h ลบกับ fx มีค่าเท่าไหร่ก่อน แล้วก็มาตั้งหานะครับเริ่มต้นจาก fx ก็คือจงเอง x กำลัง2บวก1แล้วก็หา fx บวก h นะครับก็แทน x เป็น x บวก h แล้วก็กำลัง2บวก1กระจายกำลัง2เข้าไปก็จะเป็นหน้ากำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2บวก1แล้วก็จับลบกันครับเอา f x บวก h ตั้ง fx บวก h ลบกับ fx ก็เอาตัวล่างลบตัวบนครับลบกัน x กำลัง2ก็หักล้างกัน1ก็หักล้างกันเพราะฉะนั้นตัวที่เหลือก็จะเหลือ 2x h บวกกับ h กำลัง2ซึ่งมันมีตัวร่วมก็คือ h ให้ดึง h ออกมาได้เลยนะครับก็เหลือ 2x บวกกับ h แล้วก็ดึง h ออกมาเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ลบกันเรียบร้อยแล้วก็คือแถบสีเหลืองนี้แล้วเราก็เอาไปใส่ใน สูตรเลยเพราะฉะนั้น ก็จะได้เป็นความชันนะครับเท่ากับลิมิตของ 2x บวก h คูณกับ h นะครับทั้งหมดนี้ส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0แล้วก็ตัดทอนนะครับ h ตัด h นะ take limit เลย h เป็น0ก็จะมีค่าเท่ากับ 2x โอเคนะครับเพราะฉะนั้น 2x ที่ได้มาเป็นความชันณจุดใดๆแต่โจทย์ถามว่าความชันณจุด12มีค่าเท่าไหร่เราก็หานะครับหาความชันณจุด x เป็น 1 y เป็น 2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็แทนค่า x ลงไปเลยนะครับจะได้2คูณค่า x คือ1นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ2คูณ1เท่ากับ2ได้แล้วเพราะฉะนั้นตอบ ความชันมีค่าเท่ากับ2ตัวอย่างที่2กำหนดให้ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x ยกกำลัง2ลบ 2x บวก1จงหาข้อที่1จงหาความชันของเส้นโค้งณจุดใดๆข้อที่2หาความชันของเส้นโค้งณจุด21และข้อที่3หาเป็นสมการเส้นสัมผัสโค้งเลย เริ่มต้นจากข้อ1เราจะหาความชันของเส้นโค้งณจุดใดๆเพราะฉะนั้นเราก็เอาสูตรมาความชันมีค่าเท่ากับ แล้วเราก็ไปหา fx บวก h ลบกับ fx ให้เรียบร้อยก่อนตั้งที่ fx นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x บวก1แล้วก็หา fx บวก h ก็แทน x เป็น x บวก h นะครับ x บวก h ทั้งหมดกำลัง2ลบ2คูณกับ x บวก h แล้วก็บวก1แล้วก็กระจายกำลัง2เข้าไปก็เป็น5กำลัง2บวก2หน้าหลังบวกหลังกำลัง2ลบ 2h นี่มีวงเล็บให้ถอดวงเล็บไปด้วยเลยก็จะเป็น 2h บวก1แล้วก็จับลบกันนะครับเอาตัว fx บวก h ตั้งนะลบด้วย fx ครับก็เอาตัวล่างนี้ลบกับตัวบนลบกัน x กำลัง2หักล้างกัน2ลบ2 x ก็หักล้างกัน1หักล้างกันแล้วตัวที่เหลือก็จะเหลือ 2x h h กำลัง2แล้วก็ลบ 2h ซึ่งมันก็จะมีตัวร่วมก็คือ h เหมือนเดิมมันก็ดึง h ออกมาก็เป็นเหลือ 2x บวก h ลบ2นะครับทั้งหมดนี้คูณด้วย h เสร็จแล้วก็หาความชันเลยก็คือลิมิตของตัวที่ลบไปแล้วคือ 2x บวก h ลบ2คูณด้วย h นะส่วนด้วย h เมื่อ h เข้าใกล้0นะ แล้วก็ตัดทอนนะครับ h ตัด h แล้วก็ take limit เลยก็คือ h เป็น0ก็จะได้เท่ากับ 2x ลบ2นั่นเองเพราะฉะนั้น ตอบนะครับ ความชันณจุดใดๆนะณจุดใดๆเท่ากับ 2x ลบ2โอเคเรียบร้อยนะครับตัวอย่างที่2ต่อนะครับเป็นคำถามที่2คือหาความชันของเส้นโค้งที่จุด21ก่อนหน้านี้ข้อ1เราได้ความชันเส้นโค้งณจุดใดๆเรียบร้อยแล้วก็คือ 2x ลบ2เราก็จะใช้ ความชันจุดใดๆมา หาต่อเลยเพราะฉะนั้นจากข้อ1จะได้ความชันณจุดใดๆเท่ากับ 2x ลบ2นะครับเราจะหาความชันณจุด 21 ก็คือแทนค่า x เข้าไปค่า x ในที่นี้คือ2เราก็จะได้เป็น 2x ลบ2แทนค่าเข้าไปก็คือ2คูณ2ลบ2 4ลบ2ก็ได้2โอเคเราก็จะได้แล้วนะครับคำตอบความชันของเส้นโค้งณจุด21มีค่าเท่ากับ2ตัวอย่างที่2คำถามข้อที่3หาสมการของเส้นสัมผัสโค้งที่จุด21การหาสมการเส้นสัมผัสโค้งคืออะไรเรามาดูตัวอย่างภาพนี้ สมการเส้นสัมผัสโค้งคือเส้นสีแดง P คือจุดที่เราหาความชันของเส้นโค้งจุดนี้เพราะฉะนั้นเส้นสัมผัสโค้งคือสมการเส้นสีแดงสมการเส้นนี้จะมีหน้าตาคือ ax บวก by บวก c เท่ากับ0นะครับเป็นสมการทั่วไปของเส้นตรงเพราะเราก็จะมาหาสมการเส้นนี้กันสมการเส้นตรงจะอยู่ในรูปของ ax บวก by บวก c เท่ากับ0เราจะต้องรู้2อย่างอย่างที่1ก็คือรู้จุดใดๆบนเส้นตรงเส้นนี้ซึ่งเรารู้แล้วก็คือจุด21นะที่โจทย์ถามแล้วก็อย่างที่2ที่จะต้องรู้อีกก็คือความชันของเส้นตรงที่จุด21นี้ซึ่งในหัวข้อที่แล้วเราหาแล้วก็คือความชันของเส้นโค้งที่จุด21มีค่าเท่ากับ2พันเราก็เอามาเลยอัน m ในที่นี้ก็มีค่าเท่ากับ2ถ้าเรารู้2อย่างนี้แล้วเราก็เอาไปสร้างสมการเส้นตรงได้สมการที่ใช้สร้างสมการเส้นตรงคือสูตรนี้นะครับ y ลบ y 1เท่ากับ m คูณกับ x ลบ x 1โอเคนี่คือสูตรในการสร้างสมการเส้นตรงเรียกว่าสูตรมาตรฐานเราก็แทนค่าเข้าไปเลย y เป็นตัวแปรนะครับ y 1ก็คือค่า y ที่เรารู้แล้วก็คือมีค่าเป็น 1 ต่อไปค่า m m ก็คือ 2 x ลบ x 1 x 1ก็คือ2นะครับแล้วก็แทนเข้าไปแล้วก็กระจายคูณกระจายเข้าไปก็เป็น 2x ลบ4อันนี้ก็คือ y ลบ1แล้วก็ย้ายข้างนะให้ค่า x เป็นบวกนะครับก็จะเป็น 2x ย้ายมาก็เป็นลบ y ย้าย1มาเป็นบวก1ลบ4บวก1ก็เป็นลบ3เท่ากับ0เพราะฉะนั้นสมการเส้นสัมผัสโค้งที่จุด21คือเขียนเรียงใหม่ก็คือ 2x ลบ y ลบ3เท่ากับ0โอเค เรียบร้อยนะครับ